สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าเที่ยวสิ่งสวยงามค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เราจะพาท่านไปชมประวัติศาสตร์เมืองเก่ากำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางมาถึงที่เมืองเก่าแล้วครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของ จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนจังหวัดกำแพงเพชรหรือนักท่องเที่ยวหากเดินทางมาถึงที่นี่ ก็จะมากราบสักการะศาลหลักเมืองที่นี่นะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่นี่เขาทำได้อย่างงดงามและสวยงามครับ มีสถานที่ให้เราสามารถที่จะไปกราบไหว้ ถวายดอกไม้ธูปเทียนน้ำมันและไปปิดทองที่หลักเมืองครับ สำหรับศาลหลักเมืองกำแพงเพชรนะครับ เป็นศาลที่เก่าแก่มานานกว่าเจ็ดร้อยปี และเราก็เชื่อกันว่าพระเจ้าวรมันซึ่งเป็นผู้เรืองอำนาจในขณะนั้นเป็นผู้ก่อสร้างขึ้นมา แล้วก็ทำด้วยศิลาแลงรูปกลม ยาวประมาณสองเมตร ซึ่งฝังโผล่จากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตร มีรูปเศียรเทพารักษ์อยู่บนยอดศิลาแลง ในการสังเวยเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชรนะครับจะทำกัน ทุกวันที่สิบห้าเมษายนของทุกปี ซึ่งเราเรียกกันว่าวันพญาวัน ซึ่งประชาชนจะมาชุมนุมกันนะครับที่ศาลหลักเมืองกำแพงเพชร แล้วเรามักจะเรียกประชาชนเหล่านั้นว่าลูกช้างและก็จะมาบนบานศาลกล่าวขอพรต่างๆ ในการกระทำพิธีบวงสรวงประจำปี เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการสรงน้ำเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วก็นิมนต์พระ มาถวายภัตตาหารเพล นอกเหนือจากวันดังกล่าวนะครับในทุกๆวันก็จะมีประชาชนแล้วก็ นักท่องเที่ยวครับเดินทางเข้ามาค่อนข้างจะเยอะครับ แล้วก็มากราบสักการะเจ้าพ่อศาลหลักเมือง ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปเยี่ยมชม ประวัติศาสตร์ ของเมืองเก่ากำแพงเพชร หลังจากที่เรากราบสักการะศาลหลักเมืองแล้วนะครับเราก็จะมาปิดทองกันตรงศาลหลักเมืองต้นนี้ครับ เป็นต้นที่เราเชื่อว่า พระเจ้าวรมันได้สร้างเอาไว้ และตรงนี้เองครับท่านสามารถที่จะมา เอ่อเสี่ยงเซียมซีนะครับเพื่อดูดวงโชคชะตา นะครับ ของตัวเองได้นะครับใครที่อยากจะลองดูว่าในชีวิตเราจะมีอะไรดีขึ้นไหมจะพบกับปัญหาอุปสรรคอะไรหรือเปล่า ก็ลองทดลองเสี่ยงทายดูครับ เราเดินทางเข้ามาด้านในครับ ที่จะไปยัง อุทยานประวัติศาสตร์ เมืองเก่ากำแพงเพชร ทางเทศบาลทำสถานที่ไว้อย่างงดงามครับ พื้นก็จะปูด้วยกระเบื้องที่งดงาม สองข้างทางก็จัดสวนอย่างสวยงามเลยครับเป็นทางเข้าที่งดงามมาก เราสามารถมาพักผ่อนกันแถวนี้ได้นะครับบริเวณแถวนี้เนี่ยเราพักผ่อนได้สามารถมาลองดูว่าแถวๆนี้มีอะไรดีบ้าง มีความร่มเย็นอะไรไหมนะครับที่นี่มี สถานที่ให้เราพักผ่อนค่อนข้างจะเยอะครับสามารถเข้ามาพักผ่อนตรงก่อนที่จะเข้าเมืองเก่ากำแพงเพชรได้ และสำหรับเมืองเก่ากำแพงเพชรนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกัน วันนี้เราจะไปชมโซนแรกกันครับ แล้วก็สำหรับโซนที่สองนั้นจะมีพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่มากประมาณพันกว่าไร่ครับ เราต้องนั่งรถแล้วก็ไปชมกันแต่วันนี้เราไปชม ส่วนแรกกันครับ สำหรับค่าเข้าชม เมืองเก่ากำแพงเพชรนะครับ ผู้ใหญ่ก็จะยี่สิบบาทถ้าเข้าโซนที่สองด้วยก็สามสิบบาท แต่สำหรับเด็กกับผู้สูงอายุ ก็เข้าฟรีครับ ในวันที่เราเดินเข้าไปชมในส่วนของเมืองเก่านะครับ ก็พอดีเป็นช่วงที่ทางอุทยานกำลังปรับปรุงครับ ปรับปรุงทางเดินให้ นักท่องเที่ยวได้เดินกันอย่างสะดวกขึ้นนะครับ มีรถแมคโครอะไรมาทำงานอยู่ครับ ก็จะมีเสียงดังนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เรามาเห็นภาพบรรยากาศของ สิ่งก่อสร้างเมื่อสมัย น่าจะสักเจ็ดร้อยกว่าปีที่แล้ว ซึ่งเราคาดกันว่าน่าจะเป็นศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ ที่ได้ก่อสร้าง เมืองเก่าแห่งนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น วัดนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นลานของวัด ก่อสร้างด้วยหินศิลาแลง ซึ่งเราทราบกันว่าที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ทางด้านใต้ดินเนี่ยจะประกอบไปด้วยหินศิลาแลงเนี่ยเยอะมากครับเพราะฉะนั้นในการก่อสร้างแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่ จะนำมาสร้างเนี่ยสามารถขุดเอาหินศิลาแลงขึ้นมาแล้วก็มาก่อสร้างได้เลย ไม่ต้องไปหาแหล่งที่ไกลจากที่ไหน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าที่นี่ สิ่งสถาปัตยกรรมที่ก่อสร้างขึ้นมาล้วนเป็นหินศิลาแลงทั้งนั้นเลยครับ สำหรับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะครับ โดยองค์การการเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่ายูเนสโกนะครับ ได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ด้วยระยะเวลาในการก่อสร้างที่อันเนิ่นนานมาแล้วนะครับ ก็เลยทำให้สิ่งก่อสร้างถึงแม้ว่าจะเป็นหินศิลาแลงแต่ก็ผุพังไปตามกาลเวลา เราคาดกันว่าเมื่อสมัยก่อนนั้น น่าจะสวยงามครับบริเวณแถวนี้น่าจะก่อสร้างด้วยความงามเลย เอ่อน่าจะเป็น สถานที่ที่สวยงามที่สุดแหละแต่ปัจจุบันนะครับซึ่งเวลานานเข้านานเข้า สิ่งก่อสร้างต่างๆก็ผุพังไปตามกาลเวลา ก็คงจะเหลือเอาไว้สิ่งที่ เราได้เห็นในปัจจุบันแล้วก็เป็นศิลาแลงที่ค่อนข้างจะแข็งแรงและทนทานที่จะอยู่ได้ยาวนานขนาดนี้ และเราก็มาถึงจุดบริเวณตรงนี้ครับ เราก็ยังคงเห็นสภาพของพระบาทของพระพุทธรูปอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราเรียกกันว่าวัดพระแก้ว วัดพระแก้วนี่นะครับ กำหนดอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง เมื่อสมัยนั้นก็คงจะตรงกับสมัยสุโขทัยตอนปลายแล้วล่ะครับ แล้วก็ย่างเข้ามาในสมัยของอยุธยาตอนกลาง วัดแห่งนี้นะครับก่อสร้างได้อย่างสวยงามนะครับ รอบๆตรงฐานเนี่ย จะเป็นรูปช้างนะครับ ช้างครึ่งตัว ล้อมรอบอยู่รอบบริเวณของพระเจดีย์เลยครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เรียงรายกันไปหมด แต่ด้วยกาลเวลาครับ ช้างเหล่านี้ก็เริ่มผุพังไปบ้าง แต่ก็ยังคงความสวยงามตามสถาปัตยกรรมที่สร้างกันมา เรามาดูตอนนี้ก็ยังงดงามครับ เรามองไป รอบๆบริเวณ ของวัดนะครับ ก็จะเจอสิ่งก่อสร้างที่คาดว่าน่าจะเป็นเจดีย์องค์ใหญ่น้อยเรียงรายกันเป็นแถวยาว แต่ว่าก็ผุพังไปคงเหลือแต่ฐานล่างที่แข็งแรง ให้เราได้เห็นกันครับ แต่ก็ยังมีพระเจดีย์องค์ใหญ่ที่สูงตระหง่าน อยู่ให้เราเห็นได้ชัดเลยตอนนี้และยังสวยงามนะครับ ยังสวยงามมาก ความผุพังนั้น ไม่มากครับ ไม่มาก เรายังเห็นสิ่งสวยงามค่อนข้างจะเยอะเลยครับ พระพุทธรูปหลายๆองค์ก็ผุพังไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกันครับ เพราะว่า ส่วนชั้นบนของการก่อสร้างโครงเอยหลังคาเอยได้ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วนะครับ ก็ยังคงเหลือองค์พระที่ประดิษฐานอยู่ ถึงแม้หลายๆชิ้นขององค์พระ จะได้ ผุพังไปแล้ว แต่องค์พระก็ยังงดงามครับ นั่งอย่างงดงาม ให้เราได้มองเห็นอยู่ครับ มาถึงจุด พระสามองค์นะครับ ซึ่งก็มีพระนอน แล้วก็มี พระนั่งสมาธิอีกสององค์ ซึ่งอยู่ในที่เดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นพระที่มีความเสียหายค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถึงแม้จะมีบ้าง ตามกาลเวลา แต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่ครับ ถัดจากพระสามองค์ครับก็จะมีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งซึ่งอยู่ข้างๆกันเลยครับอยู่ใกล้กัน ก็ยังคงความสวยงามและก็ ยังคงสมบูรณ์แต่ว่าก็ไม่ได้สมบูรณ์มากมายนัก แต่ก็ยังมองเห็นความงดงามขององค์พระอยู่ครับ ในเขตพื้นที่ของอุทยานประวัติศาสตร์นี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้ บริหารจัดการไว้อย่างดีครับทำเป็นสวนหย่อมสีเขียวสดสวยงามครับ สำหรับเราเดินไปเดินมาเนี่ยสามารถพักผ่อนได้ ตามต้นไม้ครับแล้วก็หายเหนื่อยก็เดินต่อบริเวณที่นี่จะเป็นร่มค่อนข้างจะเยอะเลยครับ เป็นร่มเงาเยอะมากถึงแม้ว่าบางช่วงจะเป็นแดดอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากมายนะครับมี ต้นไม้เป็นร่มเงาให้เราได้พักผ่อนเป็นช่วงๆที่จะเดินต่อไป ยัง สถาปัตยกรรมชิ้นอื่นๆต่อไปครับ พระเจดีย์ที่นี่นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทรงระฆัง เป็นส่วนใหญ่เลยครับ แต่ว่าก็ยังคงหลงเหลือ ให้เรามองเห็นภาพอันงดงามของพระเจดีย์ทรงระฆัง อยู่หลาย เจดีย์เลยครับแต่ก็มี ชำรุดทรุดโทรมไปบ้างแต่บางแห่งก็ยังงดงามครับ ก็เป็นอันน่าทึ่งอย่างยิ่งครับว่าเมื่อสมัย ศตวรรษที่ ยี่สิบ นั้น มนุษย์เราสามารถขุดเอาหิน ศิลาแลงขึ้นมาแล้วก็มา แต่งแต้มให้เป็น ทรงสี่เหลี่ยมมาเรียงกันเพื่อก่อสร้างได้งดงามกันขนาดนี้ครับ และนี่ก็เป็นพระเจดีย์อีกองค์หนึ่งที่ยังคงความงดงามอยู่ครับ แล้วก็ความเสียหายหรือชำรุดเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเรายังมองเห็นพระเจดีย์สูงตระหง่าน ให้เรามองเห็นได้แต่ไกลๆครับ เราจะมองเห็นครับว่า คนสมัยนั้นสามารถเอาหินศิลาแลงมาเรียงซ้อนกันครับเพื่อเป็นฐาน ของพระเจดีย์ต่างๆเวลาจะสร้างพระเจดีย์สักองค์ก็จะนำหินศิลาแลงมาเรียงกันครับ แล้วก็ทำเป็นฐาน แล้วก็นำดินขึ้นไปทับไว้ด้านในแล้วก่อสร้าง พระเจดีย์อีกครั้งหนึ่งให้พระเจดีย์ได้สูงตระหง่านมากยิ่งขึ้นครับ เป็นความงดงามของคนสมัยก่อนที่ทำให้เราได้เห็นภาพสถาปัตยกรรมที่งดงามมาจนถึงทุกวันนี้ครับ และในระหว่าง องค์พระเจดีย์ หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆครับ ก็จะมี เป็นหินศิลาแลงตั้งขึ้นครับ ทำเป็นแนวรั้วกั้นระหว่างกัน เมื่อสมัยก่อนน่าจะเป็นความงดงามที่งดงามมาก แล้วก็น่าจะสูงเรียงกันเป็นแนว จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่กาลเวลาก็ได้ทำให้ ค่อยๆผุพัง มาบ้างนะครับสมัยก่อนคาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดและทั้งแนว ตรงนี้ก็ยังคงสภาพที่สวยงามให้เราเห็นว่าเมื่อสมัยก่อนนั้นตัว รั้วกั้นน่ะมีความงดงามขนาดไหน และภาพตรงนี้ก็เป็นการคาดคะเนว่าเมื่อสมัยนั้น ทรงของวัดเองรูปของวัดเองน่าจะเป็นอย่างนี้ และที่กลางลานนะครับ ระหว่างพระเจดีย์ ก็จะมีเป็นฐานขึ้นมานะครับ ฐานทรงกลม แล้วก็มีเสาหินต้นนึงปักอยู่ตรงกลาง อันนี้ ไม่ทราบจริงๆครับว่าหมายถึงอะไร หากใครทราบคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคืออะไร และถ้าหากว่าท่านมีเวลาหรือมีโอกาสที่เข้ามาเยี่ยมชม เมืองเก่ากำแพงเพชรนะครับ ขอให้ท่านเลือกวันที่เป็นวันธรรมดานะครับ ถ้าหากเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาท่านจะเดินสบายๆชมสถาปัตยกรรมสิ่งงดงามที่ก่อสร้างมาหลายร้อยปีได้อย่าง อิ่มอกอิ่มใจเลยครับ ในการสร้างเสาของแต่ละอาคารก็เพียงเอาหินศิลาแลงมาเรียงกันครับ แล้วก็ก่อขึ้นให้สูงๆเพื่อรับตัวโครงของหลังคา แต่ความคงทน สุดยอดจริงๆครับ เสาบางต้นครับ ที่ยังคง ความงดงามยังคงความแข็งแรงก็ยังตั้งตระหง่านให้เราได้เห็นอยู่ครับ และบริเวณนี้ครับคาดว่าน่าจะเป็นอาคารอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ปัจจุบันนี้คงเหลือแต่เสาไว้ให้เราได้มองเห็น แล้วก็เสาค่อนข้างจะเยอะมากครับ เป็นเสา หินศิลาแลงล้วนๆเลยครับ เรียงรายไปทั่วเลยครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงนี้เป็นอาคารไว้สำหรับประกอบพิธีอย่างใดอย่างหนึ่งครับ และถัดมาครับก็จะมีเสาต้นเตี้ยๆค่อนข้างจะเยอะครับ เตี้ยๆเรียงรายกันอยู่ เยอะมากเลยเหมือนกัน ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าตรงนี้เป็นเสาอะไรกันแน่ แต่ก็เรามองเห็นได้ครับว่า มีเป็นหินศิลาแลง ซ้อนกันหลายๆชั้น แล้วก็เป็นเสาแต่ละต้นละต้นเป็นแนวมาครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องลากันตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องของ Jane Surasit นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ